สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้า Engineering Mode นะครับ สำหรับ เอาไว้เช็ค รายละเอียดของรถนะครับ เลขไมล์นะครับ มันดียังไงนะครับ อันนี้ก็คือว่ามันเป็นวิธีที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย ไม่ต้องใช้สตาร์เข้าไปตรวจสอบนะครับ เหมาะสำหรับ สมาชิกที่จะต้องการซื้อรถใหม่นะครับ จะตรวจเช็คเลขไมล์ว่าไมล์ที่หน้าจอเนี่ยนะครับ เป็นไมล์แท้หรือว่ามันมีการแก้ไขดัดแปลงมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเข้านะครับ เอ่ออย่างแรกนะครับเราก็ บิดกุญแจเสียบกุญแจบิดกุญแจไปที่ on เนาะ เปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุ โอเค นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เข้าไปตัวนี้นะครับ แล้วเลือก System นะครับ เลือก Display เอ่อเลือกเลือก Language นะครับ นะครับ เพื่อที่เตรียมพร้อมจะเข้าสู่ Engineering Mode นะครับ วิธีการเข้าสู่ Engineering Mode นะครับ เราจะใช้ สาม ปุ่มหลักๆนะครับ ในการกดพร้อมกันนะครับ ได้แก่ปุ่ม Audio นะครับ ปุ่มวางสายนะครับ แล้วก็ปุ่ม ชุดนี้นะครับ เราจะต้องทำการกดพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนการในการเข้า Engineering Mode เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าไปสู่ที่หน้าจอนี้ก่อนนะครับ และทำการกดพร้อมกัน ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะขึ้นหน้าจอ Engineering Mode นะครับ Engineering Mode บอกอะไรบ้าง นะครับ มีเรื่องซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์นะครับ M O S นะครับ Device นะครับ แล้วก็ Diagram แล้วก็เรื่องของ Error นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เราสามารถนะครับ ดูรายละเอียดนะครับว่า รถเราเนี่ย มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ กดให้ดูนะครับหลายๆโหมดนะครับ นะครับ ลองไปเข้าไปเล่นดูกันนะครับ ส่วนเราจะเช็คเรื่องของจำนวนไมล์นะครับ เข้าโหมดนี้นะครับ นะครับ มันจะบอกนะครับว่า ไมล์เนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย มันเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขตัวเนี้ยนะครับมาเช็คกับบริเวณ ที่หน้าจอนะครับ มันจะต้องตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะต้องตรงกันนะครับ เท่านี้เองนะครับในการเช็คนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ลูกเล่นอื่นๆเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำสมาชิกนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบกเครื่องสตาร์หรือให้คนรู้จักนะครับ ให้ช่างนะครับ เข้ามาตรวจสอบจริงๆผมว่า ผู้ขายรถมือสองเองก็ไม่ค่อย happy นะครับสำหรับ เรื่องที่เราจะเอาช่างหรือเอาเอาผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบรถที่เขาขายนะครับ ผมว่าวิธีนี้มันมันน่าจะเป็นวิธีที่ soft สุดนะครับสำหรับการเช็คนะครับ เรื่องของไมล์นะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ